เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ อาจารย์ได้เข้าไปที่สำนัก รู้ไหมอาจารย์เข้าไปอะไร อาจารย์เข้าไปหาองค์ปู่ ดูรูปปู่ก่อนนะทุกคนมาขอพรปู่กัน เรากำลังสิให้ครับใจเย็นๆนะทุกคนอย่าใจห้อนคันใจห้อนมันบ่ได้ตัวเราต้องใจร่มๆอะไรที่เป็นของเรา มันก็เป็นของเราเนี่ย เมื่อกี้อเข้าไปอยู่กับปู่อไปนั่งอยู่กับปู่เป็นชั่วโมงแล้ววันนี้อาจารย์วันนั้นอาจารย์แก้บนไปผลไม้3ชุดไปแล้ว วันนี้อาจารย์ก็ได้แก้บนปู่อีกนะครับ ได้แก้บนปู่อีกเนี่ยล่าสุดเลยเมื่อกี้นี่เห็นไหมมืดค่ำแล้วอาจารย์เข้าไปเนี่ยอาจารย์นำผลไม้ไปถวายปู่ เนี่ย ผลไม้9อย่างแล้วก็ดอกกุหลาบ99ดอกถวายปู่เวทเนี่ยไปนั่งดูนี่ยังมีคลิปอยู่เลยนะครับ เนี่ยคลิป เนี่ย นะครับคืออาจารย์ไปหาปู่ไปนั่งอยู่กับปู่นะเห็นไหมเห็นแล้วขนลุกไหมขอพรบอกชื่อนามสกุลขอพรได้เลย นะครับทุกคนใครเข้ามาก็แชร์รอเลย 2,600 แล้ว เดี๋ยวอาจารย์ให้แคปลาวพร้อมกันเลย จุดธูปไว้ลืมดู โอ้ไม่เป็นไร ฝนก็ตกแล้วอาจารย์จุดธูปไว้นะเนี่ย อาจารย์จุดธูปกับปู่ไว้ลืมดู โอ้ย งานงอกแล้วฝนตกแล้วลืมดู โอ้ยลืมดูธูปอาจารย์จุดธูปกับปู่ไว้อาจารย์ลืมดู โอ้ยที่จะไหนนอกบาทนี่ ไม่เป็นไรปู่เดี๋ยวปู่ให้ชุดนี้ไม่มีธูปก็ไม่เป็นไรนะ คือ อ่ะฝนตกอ่ะแชร์ด้วยอ่ะขอเล่าขอ1 นาทีจบเลยอาจารย์ให้เลย คือไปนั่งอยู่กับปู่เนื่องจากอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยหวยเราหลุด คือเราเข้าล่าสุดคือวันเอา3ตัวนะ3ตัวเราเข้าล่าสุดวันที่9เดือน9คือ964หวยลาวใช่ไหม แล้วก็เข้า2ตัวมาถึงวันที่12แล้วก็หลุดตั้งแต่วันที่12มาจนถึงวันที่20อาจารย์เลยเข้าไปแก้บนปู่แก้เนี่ยก็คือ แก้ก่อนเลย ยังไม่ได้ก็แก้ก่อน แก้แล้วก็ไปนั่งอยู่กับปู่ไปเดินอยู่สำนักจนมืดจนค่ำยุงกัด ไปกอดปู่แล้วก็นั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้นบอกว่าปู่ คือทำไมคือ วันนี้ลูกไม่ได้มีโอกาสมาไหว้ปู่เนื่องจากงานลูกเยอะวันนี้ลูกเข้ามาไหว้ปู่ก็ ขอให้เราถูกฮานอยวันนี้ถ้าไม่3ตัวก็ต้องเป็นเม็ดเดียว เพราะว่า ถ้าเอาตัวอื่นมันก็ไม่ปังเท่าไหร่ปู่ก็เลยให้เม็ดเดียว ให้เม็ดเดียวแล้วปู่ก็ยังให้2 3บนเกือบ3ตัวพลังบุญเราเกือบถึงเราเหลือนิดเดียวเราได้3ตัวก็วันนี้ก็ได้นำผลไม้มาถวายปู่มาถวายก่อนเลยแล้วก็จะปั้นองค์ย่ามณีจันทร์ที่ย่ามาเข้าฝันที่ย่ามาเข้าฝันพูดแล้วก็ขนลุกย่ามาเข้าฝันบอกว่าอย่าขึ้นลูกก็สั่งช่างออกแบบเรียบร้อยแล้วย่าก็จะมาอยู่กับปู่ ก็ขอปู่ก็ไปนั่งกอดปู่แล้วเนี่ยผมก็ร้องไห้แบบนี้นะน้ำตาก็ไหลผมก็บอกปู่ว่ามันหลุดมาหลายวันแล้วนะลูกก็ท้อ ลูกรู้ว่าปู่รับรู้ลูกรู้ว่าปู่อยู่ตรงนี้